รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ศิลปินอย่าหมิ่นศิลปะ มองแค่อย่ามองให้ดียังมีศิลป์แค่อยากทำมาหากิน มีสีมีศิลป์เป็นวิชา เกิดมาไม่เคยมีพรสวรรค์ ตัวฉันนั้นมีแต่พรแสวงหารายได้จากน้ำพักน้ำแรงเสริมแต่งเติมสีด้วยลีลา อะคริลิกศิลป์ด้วยลีลา อะคริลิกศิลป์ด้วยปัญญา อะคริลิกศิลป์ ด้วยชีวา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการอะคริลิกศิลป์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสโลกของสีอะคริลิก กับดิฉันบับเบิลประภาพัฒน์ชุนหรากรค่ะ คุณผู้ชมคะสีอะคริลิกเนี่ยเป็นสีที่ใช้งานได้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้หลากหลายพื้นผิวเลย ยึดเกาะกับพื้นผิวได้เป็นอย่างดีค่ะ สีก็จะคงทนสามารถเก็บไว้ได้นานด้วย อีกอย่างหนึ่งก็คือคงทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศด้วยนะคะ สีอะคริลิกจึงได้รับความนิยมไปทั่วโลกเลย วันนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งวิทยากรพิเศษนะคะ รับเชิญมาในตอนนี้ค่ะ ขอต้อนรับอาจารย์ณัฐริยาไปแดนค่ะ สวัสดีค่ะ เทคนิคพิเศษของเราในวันนี้คืออะไรอะคะ
วันนี้จะใช้ภูกันนะคะ เป็น ต่างไซส์กันจะเป็น
โอ้
ภูกันแบบบานนิดหน่อย
แปลกมากเลย ปกติพู่กันค่ะ
ค่ะ
จะเป็นแบบแบนๆ เป็นปลายเรียวแหลมแต่ว่าอันนี้บานเป็นรูปดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ จะเป็นภูกันบานแบบอันใหญ่อันเล็กมีหลายไซส์เลยนะคะจนอันเล็กเลย
ค่ะ
เอาไว้เกลี่ยเล็กๆใช่ค่ะ
บานขนาดนี้ ยังใช้งานได้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช้งานได้ ใช้งานได้ดีเลยค่ะ
การใช้พู่กันบานแบบนี้แตกต่างจากการใช้พู่กันปลายเรียวยังไงคะ
พู่กันปลายเรียวเวลาเราเขียนจะเป็นเส้นๆ จะเป็นทีๆเส้นๆใช่ไหมคะแต่พู่กันตัวนี้จะเกลี่ยวนนุ่มๆเหมือน
ค่ะ
airbrush เหมือนกับเราฉีด airbrush หรือไม่ก็เหมือนผู้หญิงแต่งหน้าเลยนะมันจะวนๆเกลี่ยให้มันเนียนค่ะใช่ตัวนี้จะวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อสามารถเกลี่ยให้เนียนไว้ได้ อย่างนี้คุณผู้ชมที่ใช้พู่กันเก่าอยู่พอปลายมันแตกแล้วก็ยังไม่ต้องทิ้งนะคะเก็บไว้ใช้เทคนิคนี้ได้
ใช่ค่ะ
ไม่รอช้าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะลงสีพื้นนะคะ จะลงสีพื้นให้ดูโดยที่ใช้พู่กันบาน
ค่ะ พู่กันบานก็คืออันเก่าที่เราใช้แล้วนะคะมันก็จะมีการแตกการบานแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะคะ
อันเก่าไม่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็จะ ไล่ ใช้ลักษณะวนนะคะ เป็นวนๆไป
ค่ะ
วนๆ แล้วก็สีที่ใช้นี่ก็แล้วแต่ แต่พยายามใช้สีที่มันโทนที่เราอยากจะเขียน ตอนนี้เราอยากเขียนเป็นโทนน้ำเงิน
ค่ะ
น้ำเงินอมน้ำตาลนะคะม่วงๆ
ค่ะ
แล้วแต่อันนี้อยากใช้สีอะไรก็แตะได้เลย แล้วก็
ค่ะ
ช่วงที่เห็นไหมคะมันจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็น้ำเงิน
ค่ะ
แล้วช่วงที่มารวมกันเราก็ใช้ลักษณะวนไปเรื่อยๆวนไปวนไป
อ๋อ วนให้ผสมกันไปเรื่อย
ใช่ค่ะใช่ของเล็กจะใช้เทคนิคแบบวนไปเรื่อยๆค่ะวนแล้วก็น้ำหนักมือเบาๆ
ๆค่ะ
มันเหมือน ถ้าเป็นผู้หญิงนี่จะชอบนะคะ เป็นลักษณะเหมือนแต่งหน้าค่ะ
ค่ะ ค่อยๆปัดบน
ใช่ค่ะ แต่งหน้าแล้วก็วนๆไป
ค่ะ
เนี่ยเรามีสีที่3ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็วนเกลี่ยๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ใช่ค่ะแล้วถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่นะคะ
เกลี่ยให้มันกลืนเข้าหากัน ค่ะ
เราก็เปลี่ยนเป็นพู่กันแบบบานหน่อยตัวนี้
บานใหญ่
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นบานใหญ่มันก็จะเกลี่ยเร็วขึ้น
ค่ะ
สมมติเรามีพื้นที่ใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้อันใหญ่ไปเลย
ค่ะ
อันนี้
มันจะให้ความรู้สึกต่างจากพู่กันที่ปลายเรียวเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วมันก็จะเกลี่ยง่าย อันนี้ในกรณีที่ทำพื้นที่ใหญ่ อันนี้จะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่เล็กทำเอาไว้เสร็จแล้ว
ค่ะ เพื่อเป็นการย่นระยะเวลานะคะ
เปลี่ยน
หลังจากที่เราลงเต็มเฟรมแล้ว
ค่ะ
รอให้แห้งค่ะ
ขออนุญาตเปลี่ยน
ก็จะได้แบบนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวนี้ พอเกลี่ยเสร็จแล้วก็จะได้เป็นพื้นผิวสีที่มัน texture มันจะห่างกันน้ำเงินม่วงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ใส่ปนๆ นี่ก็จะร่างแบบง่ายๆ
ค่ะ
อันนี้เป็น
อันนี้พื้นสีเข้มนะคะ
ใช้ ค่ะสีเข้มเลยใช้ดินสอสีขาว
ค่ะ เป็นดินสอสีธรรมดาใช่ไหมคะ
อันนี้ ใช่ค่ะดินสอเขียนสำหรับเป็นดินสอเหมือนกึ่งสีชอล์กนะคะ
หาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไป
ใช่ เครื่องเขียนมีขายเลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเขียนเป็นหน้ากากเป็นงาน สไตล์นี้ โอเค นี่ก็จะลงสีนะคะ
ค่ะ
สีที่ใช้จะเป็นโทนสว่าง เพราะว่าเราเขียนบนพื้นที่มืด
พอเราลงสียังใช้พู่กันบานอยู่ไหมคะ
ตอนแรกเราก็ลงสีถ้าเป็นพื้นที่เล็กๆก็เป็นพู่กันบานแต่เป็นบานแบบเล็กๆ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวได้จะลงแปะแปะแปะไปก่อน
อืม
แปะให้เอาให้ดูก่อนว่าเนี่ยค่ะจะเป็น สีที่ใช้มันก็จะเป็นออกอมเทาๆสีมันจะสว่างขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แปะแล้วก็
คือจะเป็นเนื้อสีที่ข้นนิดนึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้จะลงสีนิดนึง ก็ มันจะมีอมฟ้าอมม่วงแล้วแต่งาน
ค่ะ
ที่เราอยากผสมนะคะ
อันนี้เป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็จะวน
คือไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสีเดียว สีสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
สามารถ ปรับได้ โทนอ่อน โทนเข้ม
ใช่ค่ะ ปกติบางคนก็เขียนสีเดียวแต่
ค่ะ
เล็กชอบเขียนสีเยอะๆนะคะพอเขียนสีเยอะก็จะเอามาผสมกันเป็นม่วงบ้างเขียวบ้าง
อืม
น้ำเงินบ้างก็แล้วแต่แล้วก็เกลี่ยไป
ค่ะ
ค่อยๆเกลี่ยไล่ๆไป สีอะคริลิกถ้ามันข้นมากมันก็จะแห้งเร็วนะคะ
ค่ะ
ของเล็กก็จะแบบใช้ บางๆใช้น้ำเยอะหน่อยใช้ผสมน้ำเยอะหน่อย
อืม
มันจะค่อนข้างง่าย อันนี้ลงพื้นไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะเก็บนะคะ
ค่ะ
เขียนเป็นหน้าก่อน ผสมเหลืองผสมเขียวก็แล้วแต่งาน แตะๆไปก่อน
ทำยังไงให้สีเรียบอะค่ะ
ก็วนเนี่ยค่ะแต่ว่าสีอะคริลิกนี้จะเขาจะมีเวลาในการแห้งนะคะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งเขาก็จะแห้งไวเขาจะไม่เหมือนสีน้ำมันแล้วก็ ก่อนที่เขาจะแห้ง ถ้าทำบ่อยๆเราจะ มีความเคยชินสักประมาณ ไม่ถึง2 นาทีก็เขาจะรู้สึกเริ่มแห้งแล้วถ้าอากาศยิ่งร้อนก็ยิ่งแห้งเร็วนะคะ
ค่ะ
แต่ช่วงที่มันกำลังเป็นอย่างเงี้ยค่ะกำลังเป็นเยิ้มๆแฉะๆมันจะมีน้ำอยู่หน่อยๆเห็นไหมคะ
ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เกลี่ยดีมากต้องเกลี่ยช่วงนี้เลยค่ะก่อนที่จะแห้งสนิท
อืม ค่ะ
ปั่นได้เลยช่วงนี้เป็นช่วงปั่นเลยค่ะ
อา
แล้วก็มีผ้าสำหรับซับสี ผ้าเช็ดสีเช็ดพู่กัน
ค่ะ
ก็คือ ปั่นปั่นปั่นใช่ไหมคะ
เอาพู่กันปลายบานเนี่ยปั่นลงไปหมุนวนลงไป
ใช่ค่ะปั่นหมุนหมุนไปเลยค่ะหมุนให้สีเข้ากันใช่ไหมคะสีที่เราแตะไปนะคะเข้ากันพอเข้ากันแล้วเราอย่าเพิ่งเอาพู่กันไปล้างนะคะเราก็เช็ดออกไปเลย
ค่ะ อืม อ๋อ
เช็ดออกไปเลยแล้วก็มันจะได้สีค่าสีที่เราลงเอาไว้ครั้งแรก
ค่ะ
หรือออกจะเป็นขาวๆม่วงๆใช่มันก็จะเนียนขึ้น
มันก็จะเนียนขึ้นนะคะจากเมื่อสักครู่ที่จะเห็นความต่างของสีที่เราเอาสีมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทาไว้
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้สีของเราเนี่ยเรียบเนียนเสมอนะคะ
ใช่เกลี่ยตอนที่ยังไม่แห้งมากนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปั่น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  ใช้ระบบปั่นอย่างเดียวนะคะ
อืม
ปั่นหมุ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 นไป
ค่ะ อันนี้เทคนิคนี้สามารถใช้ได้กับโทนสีสว่างไหมคะ
ทุกโทนเลยค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะ
ได้หมดเลย
ค่ะ
หลายท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะคะว่าพู่กันปลายบานแล้ว
ใช่ค่ะ ไป ลองใช้ได้นะคะ
ค่ะ
ปั่นปั่นวนวนกัน วิธีการให้เรียบเนียนก็คือต้องปั่นตอนที่เขายัง ไม่แห้งสนิทอะค่ะแต่ถ้าแห้งสนิทแล้ว
ค่ะ
เขาก็ต้องเกลี่ยใหม่ต้องลงสีใหม่นะคะ
อืม
ปากนี่จะใช้สีแดง
ค่ะ
<laughs> อันนี้ก็สีเราก็จินตนาการเอาเลยนะคะว่าเราอยากได้อะไร
ค่ะ
ตรงปากนี้เราจะใช้สีแดง
งานสไตล์นี้นี่เราคิดรูปแบบให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะลงมือทำในผ้าใบไหมคะ
ก็ <coughs> บางครั้งก็คิดนะคะบางครั้งก็ <coughs> ไปเลยแล้วก็สักแป๊บหนึ่งก็จะเห็นฟอร์มแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะเพิ่มเติมเนื้อหาอะไรเราก็ใส่สดบางครั้งก็ใส่สดไปได้เลยค่ะใส่
ค่ะ อืม คือจากหน้างานด้วยเฉพาะหน้าด้วย
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สามารถปรับรูปแบบได้เลยนะคะ
ใช่ ค่ะ แล้วถ้าเราเขียนผิดใช่ไหมคะเราก็แก้ได้ด้วย
อ๋อ
แก้ง่ายเลยค่ะรอให้
ค่ะ
เขาแห้งนะคะแห้งแล้วก็ทับได้เลย
ค่ะ สมมติพลาดไปโดนก็รอให้แห้งก่อนแล้วก็ทาทับได้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่สีผสมก็แล้วแต่จินตนาการเลยนะคะจะใส่สีอะไรก็ได้
ค่ะ
ทุกสี ก่อนที่สีเขาจะมาเจอกันนะคะสีแดงสีส้มสีชมพูช่วงเราลงเนี่ย
ค่ะ
จะยังไม่แห้ง
อืม
ถ้าแห้งแล้วจะปั่นไม่ได้นะคะต้องระวังมันมาสีเกือบหมาดๆเนี่ยแล้วเราจะปั่น
ค่ะ
ตอนนี้จะเนียนมากเลยค่ะ
อืม ตอนแต้มตอนแรกจะเห็นความต่างของสีอยู่นะคะ
ค่ะ ก็เทคนิคนี้ก็ เริ่มมาจาก เราลองใช้พู่กันเก่าๆที่เราไม่ทิ้งอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ลองเอามาทำดูแล้ว ก็พอปั่นปั่นปั่นสักพักก็โอเคเราก็เริ่มเข้าใจเส้นของพู่กันว่า มันใช้ได้ใช้การได้ยิ่งบานเยอะๆยิ่งปั่นดีเลยค่ะ
อืม
แช่น้ำไว้นะคะให้นิ่มๆแล้วบานๆตอนนี้เห็นไหมคะมันจะยังหมาดๆอยู่
ค่ะ ค่ะ
ตอนหมาดๆเนี่ยค่ะจะเกลี่ยดีมาก ต
อืม
อนเขายังไม่แห้งสนิท
คือพู่กันเนี่ยเราแช่น้ำไว้แล้วก็เช็ดให้มันหมาดๆด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยหมาดๆแล้วก็มันจะบานๆใช่ไหมคะแล้วตอนนี้มันเขาเกือบแห้งแล้วเราก็ปั่นปั่นตอนนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ปั่นตอนนี้เราก็จะเข้ากันได้ดีเลย
ค่ะ
แต่ถ้าเราปั่นช้ากว่านี้ เขาก็จะเป็นคราบๆเป็นเส้นๆ
อ๋อ
ก็จะเป็นอีกแบบนึง
ค่ะ
อันนี้ใครชอบแบบเนียนๆก็อย่างนี้ได้เลย พื้นที่เล็กก็ปั่นอันเล็กพื้นที่ใหญ่ก็ปั่นอันใหญ่
อืม ค่ะ
แล้วแต่พู่กัน
ถ้าพื้นที่เล็กแล้วก็ใช้เบอร์เล็กหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะมันจะมีบานเล็กๆที่เราเก็บเอาไว้บานเล็กๆบ้างบานใหญ่ๆบ้าง
อืม
ใช้งานได้หมดเลยค่ะอย่าเพิ่งทิ้งนะคะมีประโยชน์มากเลย
ค่ะ
อย่างพื้นที่เล็กนิดเดียวแล้วก็ปั่นได้ ของเล็กใช้ระบบหมุนข้อมือนะคะหมุนเป็นหมุนหมุนหมุนวนๆไปค่ะ
ค่ะ
หมุนวนแต่ว่าลากเส้นเสร็จแล้วก็หมุนเป็นวน
อืม ก็ทำให้สีเนี่ยเนียนเข้าหากัน
ๆใช่ค่ะ
พื้นผิวก็จะเนียนด้วย
ใช่ค่ะ ตอนนี้ข้างบนเราใกล้จะแห้ง ตอนนี้เราปล่อยให้แห้งใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้เราจะใส่ตา เราสามารถเขียนทับลงบนสีที่เราเขียนแล้ว แต่ว่าเรารอให้เขาแห้งนิดนึง
ค่ะรอให้สีชั้นล่างแห้งแล้วก็สามารถเขียนทับลงไปได้นะคะ
ค่ะเขียนทับได้เลยค่ะ แก้ไขได้ด้วย สมมติเราจะเปลี่ยนโทนสีตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนได้เลย
ค่ะสามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นคุณสมบัติพิเศษของสีอะคริลิกค่ะ
ใช่ค่ะ เขียนง่ายมากเลยค่ะสีอะคริลิก อันนี้เราจะลองเขียนลงสี สีดำ
จากเดิมนะคะเราทำพื้นก่อนหลังจากนั้นก็มาขึ้นรูปด้านหน้านะคะใช้เทคนิคการปั่นจากพู่กันที่ปลายเนี่ยบานแตกแล้ว เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่มีพู่กันอยู่เยอะๆค่ะพู่กันเก่าที่ปลายมันแตกแล้วเนี่ยอย่าทิ้งนะคะเอามาใช้กับเทคนิคนี้ได้ดีเลยค่ะ
เล็กหมุนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หมุนเขียนไหมคะขออนุญาตเขียนก็จะหมุนเพื่อความถนัด เขียนเส้น อันนี้เราลงพื้นไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปัด
ค่ะ แต้มสีลงก่อนนะคะแล้วก็ค่อยใช้พู่กันปั่นเพื่อให้เนียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูไม่ยากนะคะคุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราลงรอบแรกถ้าเรายังรู้สึกว่าเรายังอยากให้มัน เข้มข้นกว่านี้ก็เดี๋ยวมันทับอีกรอบนึงได้
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ปั่น เหมือนเดิม เล็กใช้พื้นที่เล็กๆปั่นเล็กๆหน่อย
ค่ะ
มันบานเนี่ยค่ะบางทีเราตอนเราทำความสะอาดแล้วก็ขยี้ขยี้ให้เขายิ่งบานกว่าเดิม ขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็เช็ดเช็ด หมุนหมุนหมุนไป จะกลับมาทางเดิม
นี
หน้ากากนะคะ
่
แล้วก็
จะเห็นถึงความเนียนนะคะของสีด้วยแล้วก็ของพื้นผิวสีอะคริลิกด้วย
ค่ะ ทีนี้ก็จะใส่ เมื่อกี้แห้งแล้วใช่ไหมคะที่เราลงไปครั้งแรก
ค่ะ
เดี๋ยวก็จะใส่ตา
รอให้สีด้านล่างแห้งนะคะแล้วก็เพิ่มเติมได้เลย
ใช่ค่ะ ใส่ตาเลยนะคะ
ค่ะ
ใส่ได้เลยอยากใส่ทรงไหนแล้วก็ใส่ อันนี้เขียนตาไว้ จะลงสีตา สีเหลือง นะคะ
นี่จะเป็นเทคนิคเฉพาะตัวของอาจารย์นะคะที่ใช้อุปกรณ์ใกล้ตัวเราค่ะอย่างพู่กันบานค่ะ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำยังไงให้สีเรียบเนียนสีสม่ำเสมอนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคค่ะที่สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ใครที่ใช้พู่กันว่าเชื่อว่าต้องมีแหละพู่กันบาน
ใช
พู่กันที่ปลาย่มันแตก
ใช่ค่ะ จะได้เทคนิคใหม่เลยอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ
ค่ะ
อันนี้เล็กลงพื้นไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ก็เหมือนเดิมพอลงพื้นเสร็จตอนที่สีกำลังหมาดๆเราก็จะปัด
อืม
<laughs> เหมือนเดิม ปัดเขาตอนที่เขายังไม่แห้งนะคะ
ค่ะ
ปัดไป
ปั่นวนๆนะคะ
วนๆไปค่ะวนๆไปเลยพื้นที่เล็กก็ใช้พู่กันเล็กพื้นที่ใหญ่ก็ใช้พู่กันใหญ่
อืม
ง่ายๆ
อย่างรูปภาพที่วาดนี่ก็ไม่ตายตัวแล้วแต่ความชอบ
ไม่ ใช่ค่ะ นี่เราเลือกใช้สีที่เราอยากจะเขียนได้เลยอยากเขียนสีอะไรแล้วก็เขียนเลย
ค่ะ
เล็กชอบเขียนสีเยอะๆก็เลยจะส่วนใหญ่สีก็จะผสม ลองผสมไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
ชอบตัวไหนก็เขียนได้เลย
อืม ใครที่วาดรูปไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยถนัดนะคะก็ลองใช้เทคนิคนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเทคนิคค่ะที่ง่ายๆใครๆก็สามารถเริ่มต้นทำได้นะคะ
ใช่ค่ะ เขียนตา
อาจารย์ใช้เทคนิคนี้มานานหรือยังคะ
ก็เขียนแบบนี้มาปีนี้เป็นปีที่15แล้วนะคะ
โอ
เขีย้นมาเรื่อยๆก็ลองแบบนี้ค่ะลองดูแล้วคิดว่าใครก็ลองได้เราลองทำดูปั่นตอนแรกก็ไม่เนียนนะคะเราเพิ่งมารู้ว่าสำคัญคือช่วงเวลาในการปั่น
ค่ะ
ถ้าเขาแห้งแล้วอะค่ะจะปั่นไม่ได้
อืม
ต้องรอช่วงเขาหมาดๆลงสีแป๊บนึงแล้วช่วงหมาดๆแล้วก็ปั่น
ค่ะ
เราจะได้ตาแล้วก็ลงสีพื้นที่เล็กๆพู่กันบานๆ
ที่มาของเทคนิคนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เกิดจากพู่กันเก่านี่แหละค่ะเราได้พู่กันเก่ามาแล้วก็เอ๊ะทำไงไม่ทิ้งแล้วจะใช้ประโยชน์ได้แล้วก็พอมาจับดูมันก็เขายังนิ่มอยู่
ค่ะ
เราลองเกลี่ยดูเล่นๆพอเกลี่ยดูก็โอเคเลยคือสามารถให้สีมันมาเขามาเจอกันได้เราเกลี่ยแล้วเขามาเจอกันก็เลยลองเอามาเขียนดูจากเขียนพื้นที่เล็กๆมันก็เลยลองเขียนเป็นพื้นที่ใหญ่ๆขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้เราได้ตาแล้ว
อืม
เราจะเขียนหน้าแบบไหนก็ได้ค่ะอยากจะเขียนยังไงก็เขียน
ค่ะ ไม่มีถูกผิดนะคะ
ใช่ค่ะเราจะก็จินตนาการแต่ในเนื้อหาของเล็กเขียนเรื่องหน้ากากของเป็นเรื่องของหน้ากากอะนะคะก็เลย
อืม
แต่หน้ากากมันก็จะในหน้ากากในความคิดของเรา รู้สึกอยากจะได้สีบางทีเราอยากจะได้สีอะไรเพิ่มตรงนี้สีแห้งแล้วใช่ไหมคะแต่เล็กไม่อยากได้สีเดิมแล้วอยากจะได้สีเดิมทับลงไปก็ใส่เลยอยากเอาอมเหลืองหน่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
ตรงนี้อยากให้ตาเป็นอมเหลืองๆหน่อย ก็ เนี่ยค่ะ
เพิ่มเติมได้เลย
ใช่ค่ะใส่ไปเลย ใส่ทับไปเลยตอนสีแห้งแล้วนะคะเขาก็จะทับได้
ค่ะ
ได้อีกสีหนึ่ง
อืม
ได้อีกสีหนึ่งโอเค ร้อยแห้ง
ค่ะ ก็จะมีความเรียบเนียนความกลมกลืนของสีด้วย
สมมุติเราจะซ้ำตรงนี้แห้งแล้วใช่ไหมคะเราอยากจะให้ปากแดงหรือว่าสีเข้มกว่านี้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้แห้งแล้วเราซ้ำได้เลยค่ะ
อืม
เราจังหวะซ้ำได้
สามารถทาทับได้นะคะเมื่อสีอะคริลิกแห้งแล้ว
ใช่ค่ะ ยิ่งทาสีจะยิ่งสดขึ้นนะคะ
อืม
ใส่เหลืองนิดนึง สีที่ใช้ก็แล้วแต่เลยนะคะไม่มีอะไรแต่ตัวเราชอบสีไหนแล้วก็ใส่เวลาผสมสีเยอะๆมันจะสนุกแล้วก็สวย
ค่ะ
สีก็จะ สดชื่นขึ้น
อืม
ไม่ต้องเขียนสีเดียวอะค่ะไม่ต้องเขียนไม่จำเป็นต้องแดงแล้วต้องเป็นสีแดงเงี้ย
ค่ะ
บางทีแดงก็จะมีอมขาวอมเทา อมฟ้าอะไรเงี้ยสีที่มันอมมันจะ
อืม
สนุกในการทำงาน
ค่ะ
ทำให้เกิดจินตนาการ อันนี้ก็จะมีฟ้าเข้าไปอมมีน้ำเงินนิดนึง
อืม
แต่ว่าพอดูภาพรวมก็ยังเป็นสีแดงยังเป็นปากแดง
ค่ะ
นี่ค่ะสีเกือบจะแห้งแล้วเห็นไหมคะเราเกลี่ยตอนนี้สีเกือบจะแห้งแล้วต้องรีบเกลี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะแห้งแล้วเดี๋ยวจะเกลี่ยไม่ได้
ก่อนจะปั่นจะเห็นว่ามีหลายสีเลย
ใช่ใช่ค่ะแล้วเราปั่นให้เขารวมกัน
ค่ะ
ใช่ค่ะเช็ดพู่กัน
อ๋อ
ต้องปั่น
ให้สีกลืนเข้าหากันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสีขึ้นเข้าหากัน ข้างบนอีกสักนิดนึง ปากแดงอีกหน่อย อันนี้ส่วนตัวแล้วค่ะเริ่มปากแดงอีกหน่อย
ตามความพึงพอใจได้เลย
<laughs> ใช่
เป็นข้อดีของสีอะคริลิกที่เราสามารถเขียนทับได้แก้ไขเพิ่มเติมได้ตามความพอใจ
ใช่ค่ะ ใช่เลยใช่เลยค่ะสนุกยิ่งเขียนยิ่งสนุกเลยค่ะ
อืม
สีแทรกได้เลยหรืออยากให้อมเหลืองนิดนึงก็ใส่เข้าไป
ค่ะ
เนี่ย เวลาครั้งที่สองที่เราเขียนลงไปแล้ว เขาจะสดขึ้น
ค่ะ
จะสดขึ้นเลยค่ะ แล้วสีก็จะ
สีจะสดใสเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่เราอยากให้สีสว่างขึ้นแล้วก็
ค่ะ
ลงไปนิดนึง ถ้าเป็นไฮไลท์ก็ใส่ขาวนิดนึงให้เขารู้สึกโอเคเกือบจะแห้งแล้ว
อืม
เราก็ปั่น
ค่ะ
ช่วงเกือบจะแห้งแล้วก็จะปั่น เวลาขึ้นงานก็จะ
ให้สีเนียนขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เช็คความเรียบร้อยอย่างตรงนี้ยังไม่เนียนเราจะซ้ำก็ได้เราอยากให้จมูกสว่างกว่านี้
อืม
จมูกให้เป็นสีสว่างกว่านี้แล้วก็ทับได้เลยค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองทับเป็นสีอม รู้สึกม่วงอมฟ้านะคะมันไม่ค่อยเจอ
อืม
<laughs> ม่วงม่วงอมฟ้าฟ้า แต่ทับได้ จากสีเดิมใช่ไหมคะ
ค่ะ
เวลาแตะสีแล้วก็จะแตะทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะแตะดูจังหวะสี จะมีสีระหว่างมันจะเป็นคราบใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วงข้อต่อเดี๋ยวเราจะใช้ แค่ไฮไลท์นิดเดียว
อืม
เช็ดเช็ดเช็ดก่อนจะแห้งค่ะ
แล้วก็ปั่นสีนะคะ
ใช่ค่ะปั่นช่วงก่อนจะแห้งให้เขาเชื่อมต่อกันไม่ให้เป็นเส้นเป็นตอนเนี่ยค่ะค่อยๆค่อยๆไหลๆค่อยๆเช็ดพู่กันไปเรื่อย
ค่ะ ให้กลืนเข้าหากัน
ๆใช่ค่ะใช่ค่ะตรงนี้เราจะไม่ต้องจะใช้เป็นพู่กันชื้นๆหน่อยนะคะโดยที่พู่กันเป็นน้ำชื้นๆเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่อยๆปั่นแล้วสีที่เราลงก็ยังอยู่
อ่า
จะคัดจมูกให้ลอยขึ้นมานิดนึง
ค่ะ ให้เด่นขึ้นมาขึ้นมากขึ้นนะคะ
ให้แห้งได้ นี่ฟอร์มต่างๆเราก็มาใส่ทีหลังใส่ซ้ำไปได้เลยค่ะเดี๋ยวจะคัดในตรงสีดำนิดหน่อยเพราะว่า
ค่ะ
สีดำส่วนใหญ่จะเป็นดำอมน้ำเงินก็ได้
อืม
นี่ค่ะ ทับตรงเดิมที่เมื่อกี้ที่เราลงไว้
ค่ะ
ว่าจะได้มีความสดมากขึ้น
อืมคือลงทับรอบที่สองนะคะ
บางชิ้นงานก็ทับได้ถึง5ครั้งเลยนะคะ
อ๋อ
ยิ่งเราทับกันเยอะๆสีอะคริลิกเขาจะ ยิ่งขึ้นเลยมันจะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็จะสดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เรียบเนียนขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ถ้าใครต้องการความเรียบเนียนเยอะๆก็ ซ้ำอีกได้ซ้ำตรงที่เดิมน้ำหนักเดิมอะไรเงี้ยขออนุญาตหมุนนะคะ
อืม ค่ะ
เขียนตามเส้น
ยิ่งบวกกับเทคนิคการปั่นด้วยนะคะด้วยพู่กันปลายบานก็จะยิ่งเนียนมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอเค เหมือนเดิมปั่น ตัวไหนยังไม่เรียบร้อยแล้วก็ ใส่ขึ้นมา ปั่นเช็ดโอเค
ค่ะ
อันนี้เรียบร้อยแห้งเดี๋ยวจะเก็บที่ตาอีกนิดนึงก็โอเค อันนี้เราเขียนเฉพาะหน้ากากแล้วรูปแบบอื่นเราก็มาร่างทีหลังใช้ดินสอร่างฟอร์มแล้วก็เขียน
ค่ะ อืม
เดี๋ยวลองตรงตานิดนึง
เก็บรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะก็จะเสร็จเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงก็จะเสร็จแล้วค่ะ นี่เราเขียนง่ายๆ นี่เราเขียนรอบที่สองสีก็จะสดขึ้นนิดนึง
ค่ะ
ก็จะช่วย สนุกกับเล่นสี นี่ก็จะปั่น ปั่น ปั่นเหมือนเดิม พู่กันจะบานหน่อยนะคะปั่น
ให้เนียนเข้าหากันนะคะ
ใช่ค่ะระวางสีมันจะเป็นสีครีมๆอมส้มๆ ปั่น ก็จะมีปั่นแบบปั่นอันเล็กนิดเดียวก็จะเป็นปั่นอันเล็กๆเลยก็คือพู่กันจะบานๆพื้นที่เล็กๆเราก็ปั่น
ค่ะ ค่ะ
เอานี้ออกเป็นชมพู สว่างขึ้น
ลงทับรอบที่2นะคะก็จะเนียนเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็จะสีจะสดขึ้น
ค่ะ
ผสมเทานิดนึง แล้วจะเป็นสีน้ำเงินอมฟ้า เบาๆกับส้ม มันจะไม่เป็นสีเดียวไปเลย
ค่ะ
แล้วเราก็ การที่เราผสมสีนี่มันทำให้สีสนุกขึ้นนะคะ ถ้าเราเป็นสีเดียวก็จะเป็นสีขาวสี น้ำตาลอะไรใช่ไหมคะแต่พอมันเขาผสมกันนิดนึงเนี่ยมันจะสนุก
ดูมีมิติดูมีน้ำหนักขึ้นนะคะ
อมๆค่ะ ใส่ฟ้าฟ้าอมเทาอม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวจบลูกกระตาก็เรียบร้อยอันนี้เนาะ อันนี้เราเขียนง่ายๆเลย
เป็นเทคนิคง่ายๆค่ะที่คุณผู้ชมนำไปใช้ได้นะคะ
ค่ะใช้เวลาไม่นาน โอเค โอเคเดี๋ยวค่อยแตะสีขาวก็ได้เป็นลูกกระตานิดหนึ่ง โอเค เรียบร้อย
ค่ะเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคค่ะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะกับเทคนิคการใช้พู่กันปลายบานปั่นสีให้เรียบเนียนแล้วก็สีเข้ากันค่ะคุณผู้ชมลองนำไปปรับใช้นะคะต้องขอบคุณวิทยากรของเราค่ะอาจารย์ณัฐริยาไปแดนค่ะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคการใช้สีอะคริลิกค่ะคุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ดัดแปลงนะคะเพื่อเพิ่มความพิเศษให้กับผลงานของคุณผู้ชมค่ะและกลับมาติดตามรายการอะคริลิกศิลป์ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ